หลายท่านนะครับอยากให้ผมรีวิวปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ปัตตาเลี่ยนของเคมี่รุ่นนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดู แต่ตอนนี้หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์บอกว่าอยากดูเตียงสระผมนะครับ เดี๋ยวทางนั้นคลิปนี้เราไปดูเตียงสระผมกันก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยมารีวิวปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้ครับ
ช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมมาแล้วครับผมนะครับ เตียงสระผมอ่างสระผมนะครับ สามารถเลือกสีเบาะได้ทุกสีเลยนะเลือกสีเบาะได้ทุกสีตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีน้ำเงินขาวดำอะไรก็แล้วแต่สามารถเลือกสีเบาะได้ทุกสีตามใจชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมนะครับ อุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยนะครับ ก็สอบถามอะไรก็จะมี ID Line ขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาทางไลน์นะครับ เลือกสีเบาะได้ทุกสีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ลูกค้าก็สั่งแบบนี้ได้เลยนี่นะครับ ID Line ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย หรือจะสแกน QR code มีอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านรอรับได้เลยครับผมถ้างั้นดูอุปกรณ์ตัดผมไปเรื่อยจบคลิปนะครับ กดติดตามสีแดงๆไว้เลย